สวัสดียามเช้านะครับผมบ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอคุณะคุณใดนะครับผมหรือว่าสบายดีทุกทุกท่านนะครับ เอฟ ซี เช้านี้ที่สปปลาวนะครับผมก็พระอาจารย์ก็ นี่นะครับผมพระอาจารย์คอดนะครับผม ก็พาเราไปไหนไม่รู้ครับ เอฟ ซี ก็ตามท่านไปนะครับผม ท่านปลุกเราแต่เช้านะครับผม ให้ ลุกล้างหน้าแปรงฟันนะครับ เอฟ ซี อาจจะพาไปสักไหนสักที่หนึ่งนะครับผม
วันนี้นะพระอาจารย์พาเราไปแต่เช้า
นี่ นะ เออ เออ
นะครับ
ไม่รู้ว่าจุดหมายตรงไหนนะ
พี่บ่าวก็กำลังนอนกรนอยู่เนาะ
เออ
อาจารย์บอกว่าตื่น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 ไปไปแต่เช้า
ลุก เออ
ตื่นเช้าได้เวียกหลาย
ก็ ก็หลับเนาะ
ตื่นสายได้เวียกหน่อย
เออ
ก็เลยไปแต่เช้ากันเลย
เออ
ทีเดียวเชียว
อืม เลยนอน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 เย็น
พวกแถวนี้หน่อไม้เยอะเนาะ
เออแต่แกงหน่อไม้อร่อยเนาะ
หน่อไม้เหมือนบ้านเราเลย
เออแกงหน่อไม้เมื่อวานเมื่อคืนนี้ชาวบ้านเขามา ต้อนรับขับสู่ เอฟซี
นี่นะ
นะ อร่อยมากนะครับผม
ที่หาหน่อไม้เยอะเลยเนี่ย
โอ้เนาะ
เออ
หน่อไม้แล้วก็ของของของแปลกหลายๆอย่างนะ เอฟ ซี ที่เรายังไม่เคยเห็นนะครับผม รับรองว่า
ตอนนี้ไม่รู้จะไปไหนนะ
ไม่รู้นะครับผม
อาจารย์พาไปไหนไม่รู้
เกบอกว่าพาไป ว่าถ้าจะไปฉันฉันข้าวตรงบ้าน บ้านพระที่เป็นเจ้าวาดที่เราพักอยู่อ่ะ
โอ้
อ่า เอว่าประมาณนี้แหละผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแล้วก็ตามไปเรื่อยนะ เอฟ ซี นะครับผม เรามากับพระเราไม่ต้องกลัวครับผม สบายดีครับสบายดี ต้องมองหน้าแปลกเลย เออ
แต่ว่าแถวนี้เหมือนบ้านเราเนาะ
เพื่อนเลย
ป่าเปิดอะไรนี่นะ
เออครับผม
มันแถวบ้านเราอยู่
ครับ เออนี่ต้นต้นอะไรต้น ต้นนมน้ำนม
น้ำนมสาว
เออนนมสาว นะครับผม เอฟ ซี
ตอนนี้เราก็เดินทางไปไหนไม่รู้นะ
ก็เดินไปเรื่อยตามพระอาจารย์ไปเรื่อย เอฟ ซี แต่รั้วดูรั้วรั้วเหมือนเดิมหมดเลยรั้วมือกันหมด
รู้ว่าจะคล้ายๆกัน
เขายังไม่ทำห่างเหมือนเรานะครับตามที่ที่แล้วก็ใส่ลวดหนาม
ของเราจะทำห่างๆแล้วก็เสร็จรดน้ำเอา
ครับผม
โอ้
โอ้ต้นไม้ใหญ่เว้ย รวมเทมเลยวะ โอ้ งานนี้ต้องมีมีเฮเนี่ยเขาลึกขนาดนี้นะครับผม เข้าเข้าจากทางหลักก็ลึกพอสมควรนะครับต้องมีอะไรสักอย่างแปลกๆแน่นะครับผมคลิปต่อไปนี้นะครับผม เอฟ ซี เราก็จะบุกตามพระอาจารย์ไปเลยครับ นะครับผมดูรั้ว
มีมีมีตามหลังมา
เดี๋ยว
หนึ่งคน
ดูรั้วก็เหมือนเดิมนะหลักใหญ่หลักเล็กก็เหมือนเดิมดูรั้วนี่ตีเหมือนเดิม เดินน้ำทับเหมือนเดิมนะครับ เอฟ ซี ถ้าไม่ใส่รั้วน้ำก็ไม่มีอะไรเข้าได้แล้วนะ ดูดิ
ติดกันแล้วเนาะ
ใช่ นี่เป็นสวนมันเอา สวนมันประเทศเขาเขาจะไม่มียาฆ่าหญ้ายาฆ่าแมลงนะผมถามเมื่อคืนนี่
สวนมันแบบปลูกแบบธรรมชาติเลย
คือแบบ ธรรมชาติเลยนะครับ เอฟ ซี
ไม่ได้ใส่ปุ๋ยไม่ได้ใส่อะไรไม่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีเหมือนเรา
ไม่ได้ใส่อะไร ครับผมครับผมใช่
โอ้
คืนนี้เอกกี้ก็เจอแล้ว เจอแล้วบอกว่าจะไปปลูกมันชัวร์แล้ว <coughs> โอเคนะผมคลิปนี้ก็ อ่ะเออสักครู่ก่อนสักครู่ก่อนนะครับผมเห็นบรรยากาศสวยๆข้างหน้าเก็บมาฝาก เอฟ ซี ก่อนนะครับ เอฟ ซี โอ้
ถ้าจะเป็นเมืองเขา
เออ
บรรยากาศมันนะมีน้ำอยู่
ดูรั้วดูรั้วเขารั้วเขารั้วเหมือนเดิม
แต่ว่ารั้วเขาจะติดติดกันเนาะ กว่าจะทำได้นิดนึงนี่คือจะโอ้โห
ดูดูรั้วครับผม
เนาะ
คือใส่ลวดหนามนะแต่แต่ทีด้วยนะครับผม
เนี่ยว่าเขาใส่แบบทีๆแบบนี้แล้วมันใส่ไอ้นี่เนาะ
เออ คือได้เป็น วิถีชีวิตกันเลยวิถีชีวิตกันแบบนี้เขาเคยทำแบบนี้เลยแหละ คือ ถ้าเราปลูก อ่าเสารั้วห่างๆแล้วก็ลวดหนามเอาเราแต่เขา
เออแต่เขาเนี่ยเดี๋ยวรู้ว่าในคือ
ไม่ได้นะครับเอฟ ซี เออ โอ้หญ้าเต็มเลยยาวดูยาวเลย
แถวนี้มีน้ำ
ครับผม
มีน้ำอุดมสมบูรณ์นี่
เออเออเดี๋ยวว่ะ ตอนนี้หญ้าเขียวเลยนี่
เขา
อืมมันยังมี น้ำด้วย เอฟ ซี นี่ครับผม
แถวนี้อุดมสมบูรณ์มากเลยน้ำ
เออ
มีน้ำมีอะไรเหมือนบ้านเราเลย น้องเอ๋ย ติดใจเรื่องรั้วนี่แหละทำไมถึงทำติดติดกัน
โอเคแล้วครับ เอฟ ซี เก็บคลิปมาฝากตอนเช้าแค่นี้นะครับผมรอครับสวัสดีครับ